การสู้รบในเมียนมาตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดนะครับโดยเฉพาะจุดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดตากของประเทศไทยครับทางกลุ่ม เค เอ็น ยู นั้นออกมากล่าวหานะครับบอกว่ากองทัพอากาศของเมียนมาใช้ระเบิดที่เรียกว่าคลัสเตอร์บอมบ์ครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือระเบิดลูกปลายเวลามันระเบิดแล้วก็จะมีกระสุนกระจายออกไปนะครับซึ่งทาง เค เอ็น ยู เขากล่าวหาว่าเมียนมาใช้ระเบิดนี้ทำให้มีครูนักเรียนและผู้คนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากครับ สภาพความเสียหายของอาคารเรียนโรงเรียนบ้านพยัตในเมืองคียอนโตรัฐกะเหรี่ยงครับซึ่งทาง เค เอ็น ยู อ้างว่าเป็นความสูญเสียที่เกิดจากกองทัพอากาศของเมียนมานะครับที่ใช้เครื่องบินโจมตีด้วยระเบิดแบบคลัสเตอร์บอมบ์ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนครับจนทำให้มีผู้เสียชีวิต หก คนในจำนวนนี้เป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษา สี่ คนนะครับครู หนึ่ง คนและชาวบ้าน หนึ่ง คนครับ ระเบิดแบบคลัสเตอร์มีอานุภาพทำลายล้างเป็นบริเวณกว้างนะครับถูกแบนในระดับนานาชาติว่าห้ามใช้โดยทาง เค เอ็น ยู ประกาศครับว่าปัจจุบันกองทัพทหารเมียนมาพุ่งเป้าไปที่พลเรือนผู้บริสุทธิ์และจงใจทิ้งระเบิดใส่อาคารทางศาสนาที่ไม่ใช่ค่ายทหารโรงพยาบาลโรงเรียนและบ้านของประชาชนจุดนี้เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ครับ
ส่วนการสู้รบบริเวณชายแดนด้านอำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะยังคงมีการปะทะกันระหว่างกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กับทหารเมียนมาบริเวณค่ายทีกะเปอร์ตรงข้ามกับบ้านหนองหลวงค่ะโดยทางกะเหรี่ยงใช้กำลังภาคพื้นดินและอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนเข้าไปทิ้งระเบิดเพื่อหวังยึดฐานให้ได้ ขณะที่ฝ่ายเมียนมาก็ยิงตอบโต้ด้วยปืนใหญ่รวมถึงส่งเครื่องบินรบของกองทัพอากาศเมียนมาเข้าไปทิ้งระเบิดเช่นกันการสู้รบที่รุนแรงและมีแนวโน้มหนักขึ้นทำให้ขณะนี้มีผู้หนีภัยเข้ามายังฝั่งไทยอีก หนึ่งร้อยสามสิบสาม คนค่ะ
ค่ายและฐานของทหารเมียนมาที่ฝ่ายกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ยึดได้แล้วตอนนี้มี สาม แห่งนะครับก็คือฐานคะแนเรอยู่ที่อำเภอวาเล่ใหม่จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงครับจุดนี้มีความสำคัญในด้านยุทธศาสตร์ครับ จุดที่สองก็คือค่ายทีบาโบครับอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านหมื่นรือชัย สุดท้ายก็คือค่ายบุเรงนองนะครับทั้งหมดอยู่ตรงข้ามอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ เค เอ็น ยู มีเป้าหมายที่จะยึดค่ายทหารอีกสองแห่งนะครับก็คือค่ายทีกะเปอร์อยู่ตรงข้ามอำเภออุ้มผางและค่ายอูเกระทะอำเภอชูการีจังหวัดเมียวดีครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอำเภอพบพระนะครับเนื่องจากว่าสองจุดนั้นเป็นฐานยิงปืนใหญ่สนับสนุนภาคพื้นดินของเมียนมาครับ